สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกมแปลกแหวกแนวกันหน่อยนะครับคือเกม Call of Duty นะครับ วันนี้ผมจะใช้แค่หมัดนะครับผมเอานวมมาด้วยวันนี้ผมจะเป็นลูกศิษย์บัวขาวเองนะครับ คือปงปืนอะไรอ่ะผมจะไม่ยิงแม้แต่นัดเดียวเลยนะ แล้วระเบิดที่ผมเอามาก็จะไม่ใช้นะครับ หรือถ้าเป็นระเบิดควันผมก็จะใช้นี่ผมเอานวมมาเลยว้ายย่านี่พร้อมต่อยเลย ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปยึดจุดกันไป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 
We captured Bravo.
ผมจะไปจุด A
Enemy taking Echo.
หลบอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะ
We're capturing Alpha.
โดนยิง
Enemy has Delta. We're capturing C. Enemy has Echo.
ผมคิดถึงนะผม เลยกลับมาเล่น
We captured A.
ถ้าไม่คิดถึงนะไม่กลับมาเล่นหรอก แต่คิดถึงไง
We've taken the lead.
เฮ้ยเฮ้ยว้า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 น็อกหนึ่งครับน็อกน็อกมีคนน็อกมีคนน็อก
Losing Alpha.
เจอฮิปโป้ไป ฮิปโป้ในอนิเมะผมมาฮิปปี้ เฮ้ย ตาย
Lost Alpha.
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าว
E. We lost the lead.
เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ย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 
We're capturing A.
ว้าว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  ดูดิคนบ้าผมอุตส่าห์อ้อมมาแล้วมันยิงไม่หยุดเลย <laughs> มันยิงไม่หยุดเลย
Losing A.
ว้าโอ้โอ้โอ้ เอ้า มือลื่น ดูดิมือลื่นไปหน่อยอ่ะโอ้โห
We lost A. We're capturing A.
อย่าให้พี่ต้องจับปืนนะน้อง
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
<laughs> ไม่เอาไม่เอาเราจะใช้ตะหมัดเราจะใช้ตะหมัด ผมปฏิญาณตนไว้แล้วผมจะใช้ตะหมัด
It's too close.
มันมีคนจ้องจะเซ็ตยอสุดต่อผมอยู่
Fight harder.
ขึ้นไป
We're capturing Echo.
ขึ้นมาแล้วเว้ย
Lost the lead.
ตาย
Friendly Shock RC is ready.
ไปเลยหุ่นยนต์
Friendly Shock RC is coming.
เฮ้ย ตาย ไงเจอหมัดแยบก็ทำมึงน็อกนะ
Hostile Guardian has been spotted.
ผมเห็นคนอยู่ฝั่งนู้นผมจะขึ้นไป
Friendly Predator missile.
ผมจะขึ้นไปใส่เดียวเสียวเตียว
Advised, hostile sentry spotted.
ใส่เดียวเสียวเตียวใส่เดียวเสียวเตียว อ้าว
Our UAV is up. Good work.
คุณโดนอะไรวะ โอ้โหหมาอีกแล้วผมบอกแล้วผมไม่ต่อยหมา ฝากไว้ ก่อนนะน้องหมานะ
Enemy airstrike incoming.
คน ลงไปต่อยในน้ำแม่งเลย
Enemy is taking
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปยิงในน้ำได้เหรอกูใส่เกาะแล้ว โอ้โห มันยิงในน้ำได้ด้วยเหรอ What the hell ดูดิเฮ้ยทำไมมันลอยอย่างนั้นวะมันทำยังไงอ่ะ ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืน ท่องเอาไว้ว่าจะไม่ใช้ปืน
Lost Bravo.
ต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้นเพราะตรงนี้มีหมากูไม่ขึ้นกูเห็นหมาอยู่กูไม่เอา ไม่เอามันมีหมาอยู่ข้างบน
Fight captured Echo.
มันต้องเรียกเครื่องบินแล้ว
Enemy taking Echo.
เครื่องบินมาตรงนี้หน่อยลูกพ่อ
Chopper inbound.
กูว่ากูจะไม่ใช้แล้วแต่ไม่ใช้กูตายแน่ ยิงมัน เฮลิคอปเตอร์จัดมันลูก ไงเจอเฮลิคอปเตอร์กูเลย กูไม่โหดแต่เฮลิคอปเตอร์กูโหดเว้ย ไปจุด C ไปจุด C
Losing A.
จัดมันจัดมัน ยึด จุดก่อน
Friendly Predator missile inbound.
ข้อ กูลูกศิษย์ บัวขาว
Enemy taking E.
โอเคท่านผู้ชมผมได้ไปเปลี่ยน perk มาแล้ว ตาแรกผมก็รีบไปหน่อยผมก็ไม่ได้จัด perk แต่ตอนนี้ผมจัด perk ผมว่าผมพร้อมแล้ว เฮ้ย map นี้ด้วยเฮ้ยถ้า map นี้ผมโอเคนะโอ้ชอเดี๋ยว warm ก่อนขอ warm กับอากาศก่อนปุ๊บปุ๊บเย็บเย็บ เอาเริ่มเลยนี่หว่ากูคิดว่า warm อยู่ ขอโทษขอโทษเฮ้ยมึงใครเนี่ย
Confirmed.
แตกหนึ่ง มาขึ้นมา เฮ้ยมีสีส้มเฮ้ย
Confirmed.
จัด perk เฮ้ยเจอ ไปไหน นี่ตาย
Friendly Shock RC is ready.
ไปเลยรถลูกพ่อรถ
Friendly Shock RC is coming.
เล็ก รถเล็กคนออกจากฝั่ง ไง นี่ไง ยิงไว้
SAM deployed.
โอ้
Stealth chopper on standby.
ตาย เปิดอันติ หักเหกระสุน หวัดดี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  เฮ้ยหวัดดีไอ้กระเป๋าชมพูกระเป๋าสวยนี่เอาไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ ไง
Shock RC is ready.
ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยไอ้นี่ก็ยิง
SAM turret.
ไปเลยไปเลย รถไปเลย
Friendly Shock RC is coming.
สวยสวย นี่ไง
Confirmed.
เฮ้ยไปไหนจ้ะตัวเองตัวเองกรรมกรตัวเอง ตัวเองตัวเองตัวเอง
UAV online.
อ๋อกูต้องเก็บเหรียญด้วยดิวะเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บเหรียญกัน
Friendly Shock RC is ready.
อย่าเพิ่งยิงกู
Stealth chopper inbound.
เครื่องบินมา มึงบอดกันไหมเนี่ย
SAM turret ready for deployment.
โอ้โห เฮ้ยฆ่ามันมากมึงเอาบอดมาให้กูปะเนี่ย อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ยทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ หางเคกระสุน
UAV online.
ยิงกูยิงกูโอ้โหเพื่อนกูเก็บหมดเลย
Friendly Shock RC is ready.
มันหายไปไหนหมดวะ โอ้ยเกาะจะหมดแล้วเนี่ย
Friendly hunter-killer drone deployed.
โอ้
SAM turret ready for
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าชมพูกระเป๋าชมพูกระเป๋าชมพูนี่กระเป๋าชมพู โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงก็ไม่ตายเอายิงเลยนี่ไงยังใกล้จะชนะแล้วอีก2ตัวเองอีกตัวเดียว โอ้ยเปิดนิวเคลียร์เลยไม่ใช้หมัดแล้วสมัยเนี้ย สมัยนี้เขาสงครามนิวเคลียร์
Friendly nuke has been launched.
5 4 3 2 1ไปเลยสงคราม นิวเคลียร์
Friendly Shock RC is ready.
โอ้โหจบเกมพอดีโอ้โหนิวเคลียร์กูไม่ได้ลง
Lost A.
โอ้ยว้าวว้าว
Captured Charlie.
ต่อย
Friendly Shock RC is ready.
ไปเลยรถ พ่อ
Friendly Shock RC is be advised.
ไป ไปไปตามรถไป
Hostile hunter killer.
ได้ต่อยแน่นอนถ้าตามรถเอ้ย มีคนยิงมีคนยิง เราต้องลงอ้อมลงอ้อมไม่ได้อีกกูนู่นเห็นคนอยู่ทางนู้น หวัดดี หวัดดีหวัดดี
Turret ready for deployment.
เฮ้ยคน
We're capturing A.
ตัวตาย เปิดอันติเลยเอ้ย มึงทำอะไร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  โอ้ยทำอะไรอะเฮ้ย
Deployed.
เฮ้ยเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน
Hostile Predator missile inbound.
กระสุนนี้กูขอมอบให้มึงไปเลยเครื่องบินลูกพ่อ ถือว่าผมไม่ได้ยิงเอง
Enemy's advanced UAV is online.
ผม ไม่ได้จับปืนเลยอุ้ยอุ้ยโว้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 
Enemy taking Echo.
สวยสวย สวย
We lost Echo.
โอ้ยแต่ผมจะตาย นี่แหละโอ้ยตานี้สนุกว่ะตานี้ได้ตรงได้ต่อยไงก็เลยสนุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เพื่อนนี่ เพื่อน
Enemy jamming our radar.
ไปจุด E กัน
We're capturing Echo.
จุด E ลงไปเลยลงไปเลยอย่าไปกลัว
Hostile hunter killer drone
ทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ
Turret ready for deployment. SAM deployed.
มันต้องเกิดทางนี้แน่
Losing Alpha.
ไม่มี ไม่มีก็วิ่งกลับไปที่เดิมนะ เฮ้ยมี
Captured E.
โอ้โห ขอแค่แตะตัว นะเมื่อกี้
Lost Alpha.
ดูนะดูนะ ดูรีเพย์มัน แตะตัวไม่ทัน
Capturing Alpha. Friendly XS-1 Goliath incoming.
มันจะมีใครวิ่งสวนทางมาหรือไหม ไม่มีไม่มีไม่มีเป็นจุดดีนะ
Friendly XS-1 Goliath is landing.
จุดดีทำไมมัน รู้สึกว่า มันไม่ขยับเลยวะ กูไปเอง มุดน้ำมุดน้ำท่านผู้ชมมุดน้ำมันยิงกูมันยิงกู
Capturing Mega.
อุ้ยโดนด้วยอุ้ยโดนด้วย เจ็บว่ะ ขอหายใจอ่ะ
Hostile hunter-killer drone. Capture the mega point.
ขอหายใจอีกทีนึง
UAV online.
โอ้ยเห็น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 
Enemy.
โอ้ มาแล้ว Surprise motherfucker
Be advised, hostile Predator missile inbound.
เฮ้ยเฮ้ย
We're capturing D,
ไงโอ้โห
losing A.
มันอยู่บนเรือวะดูดิ โอ้มันเอ้ยมันมีเรือด้วยวะเนี่ย
We lost A.
โอ้โหมันทันสมัยขนาดนี้เลยเนี่ย มันมีเรืออยู่ข้างล่างงั้นไปจุด B จุด B อยู่โอ้โหจุด B ก็อยู่ฝั่งนู้น ไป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 จุด B กันไปจุด B
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Let's go let's go
We captured Delta.
ผมว่าจุดทางนู้น มันยึดกันหมดแล้ว
Losing C.
งั้นจุด B เนี่ยน่าจะน้อยที่สุด น่าจะน้อยนะผมมุดน้ำก่อน ใครมันยิงมาวะ มันยิงกูเลยแหละ
We're capturing B.
อ้อมเลยจ้า
Enemy taking D.
หายใจ รอดแล้ว ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
We lost D. We're capturing Alpha.
โอเคยึดบีเรียบร้อย
Captured Bravo.
ขึ้นไม่ได้อีก เฮ้ยขับอะไรได้ด้วยเหรอ เอ้าขับได้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็มัน สิครับ
Objective almost complete. Keep it up. Destroy enemy's XS-1 Goliath.
โอ้ยท่านผู้ชมมันขี่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอเอ้า
Enemy taking Echo.
โอ้ชนะแล้วชนะแล้ว ไงเจอแก้มือเข้าไป ก็เป็นไงท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมต่อยตายไปกี่คนเลยนะ แต่วันนี้ผมไม่เสียกระสุนจากกระบอกปืนเลยสักกระนัดเดียวนะครับ แต่เฮลิคอปเตอร์ที่มันยิงอ่ะไม่นับนะเพราะอันนั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์ไงก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบ challenge แปลกๆอะไรแบบนี้นะครับแถมได้ที่หนึ่งด้วยนะเว้ย <laughs> ถึงคะแนนมันจะน้อยๆไปหน่อยก็เถอะ เป็นไงถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox หรือจะเป็นเกมอะไรก็ได้ขอมากันได้นะครับ
Mission accomplished. Good work.
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม โคตรมัน